วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอาหมออ้อยดูด้านบนเนาะแต่มาจะไปด้านล่างอย่าให้เหลือเนาะ
ค่ะ เราร่วมกันมาเจริญกุศล
ได้เจ้าค่ะได้
เจริญพรเจริญพร
ในกฐินทานนะคะ นี่ค่ะ ผ้าไตรจีวรนะคะ ทั้งหลายที่เรานั้นร่วมกันเจริญกุศลค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ขณะนี้เครื่องสักการะนะคะ ก็ได้อัญเชิญไปเกือบหมดแล้วนะคะ ก็ขอเราทั้งหลายจงมีส่วนแห่งมหากุศลทั้งสิ้น โดยทั่วกันนะคะ นี่ค่ะ
ลองก่อนก็ได้ลูกไหวไหมลูก
ค่ะ
ไหวไหมถ้าเจอใครก็แบ่งให้เขาถือได้นะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่น้องแพรว ผู้จัดการบริหารดูแล นะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ภิกษุค่ะ ค่ะ ท่านเจ้าอาวาสค่ะ ท่านเจ้าอาวาสค่ะ ค่ะ นี้ส่วนแห่งกุศลทั้งสิ้นที่ทุกท่านควรจะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันค่ะ นี้อีกชุดหนึ่ง หมู่สงฆ์ค่ะ
ยกธรรมะ